คลังเผยคืบหน้าลงทะเบียนแจก หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เช็คด่วนคลังเปิด สี่ ช่องทางลงทะเบียนแจก หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คาดรับเงินสด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเงื่อนไขช่วงระยะเวลาในการเปิดลงทะเบียนรวมถึงเกณฑ์ในการตัดสินผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ในเฟสดังกล่าวทั้งนี้ยังต้องรอความชัดเจนการลงทะเบียนผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐบาลและไปรษณีย์รวมสี่ช่องทางดังนี้นะครับ หนึ่ง ธนาคารออมสิน สอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส สาม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และสุดท้ายนะครับผมไปรษณีย์ไทยนะครับวิธีการตรวจสอบคุณสมบัติภายหลังจากการลงทะเบียนเสร็จรัฐบาลจะตรวจสอบเกณฑ์ของผู้ลงทะเบียนว่าเข้าข่ายไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่โดยวิธีตรวจสอบจะเช็คข้อมูล Data เช่นกำหนดระยะเวลาย้อนหลังกี่เดือนกำหนดการใช้สมาร์ทโฟนไม่เกินเท่าไหร่โดยถ้าไปลงทะเบียนและตามบัญชีของท่านไม่มีการใช้ Data เกิน ห้าร้อย เอ็ม บี ในรอบ สาม เดือนย้อนหลังจะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้ในรูปแบบใดเบื้องต้นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนมีแนวโน้มสูงที่จะได้รับเงินเป็นเงินสดครับได้รับเงินช่วงไหนขณะนี้รัฐบาลอยู่ในช่วงเปิดลงทะเบียนร้านค้าและเปิดลงทะเบียนประชาชนรวมมีสามไทม์ไลน์ดังนั้นรัฐบาลกำลังกำหนดความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนวุ่นวายครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดลูกกระดิ่งเพื่อตัวท่านเองจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ